สวัสดีครับ พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร อย่างที่ทราบกันดีว่าประเทศไทยกำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 กรุงเทพมหานครได้ฟังข้อมูลแนวโน้มตัวเลขผู้ที่จะติดเชื้อและเสียชีวิตจากการวิเคราะห์ของคณะอาจารย์แพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศหลายๆแห่งชี้ให้เห็นว่าหากเรายังไม่มีมาตรการเข้มข้น มาสกัดการแพร่ระบาดของโรคในเร็ววันนี้เราจะมีตัวเลขผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมากมายจนไม่สามารถจะรับมือได้เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2563 กรุงเทพมหานครจึงได้ออกคำสั่ง ปิด 8 สถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ อย่างไรก็ตามในปัจจุบัน ยังมีอีกหลายสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้ออย่างมากนั่นคือร้านอาหารและสถานที่ทำงานซึ่งมีผู้คนรวมตัวกันเป็นจำนวนมากมีการพูดคุยกันในระยะที่ใกล้ชิดและเป็นระยะเวลานานผมจึงขอความร่วมมือจากทุกๆท่านและทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด-19 และเพื่อให้การควบคุมโรคดำเนิน ไปด้วยความ มีประสิทธิภาพผมขอให้ทุกสถานที่เว้นระยะห่าง 1-2 เมตรเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค รวมถึงร้านอาหารต่างๆเปิดจำหน่ายอาหารแบบซื้อกลับไปบ้านเท่านั้นสำหรับห้างสรรพสินค้าและตลาดให้เปิดได้เฉพาะในส่วนของการจำหน่ายอาหารและสินค้าจำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวันเท่านั้นซึ่งพี่น้องประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนกหรือกักตุนสินค้าและอาหารกันนะครับผมขอยืนยันว่าท่านจะซื้ออาหารและของใช้จำเป็นได้อย่างพอเพียงครับนอกจากนั้นยังขอความร่วมมือปิดสถานที่อื่นๆที่เป็นแหล่งรวมตัวของคนจำนวนมากที่มาอยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิดซึ่งจะมีประกาศในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งภายในวันนี้สำหรับมาตรการดังกล่าวนี้จะมีผู้อำนวยการเขตคอยควบคุมกำกับดูแลทุกสถานที่ให้ดำเนินการตามมาตรการอย่างเข้มข้นและจริงจังหากพบว่ามีสถานที่ใดไม่ได้ดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวให้รายงานต่อผมในส่วนของรถไฟฟ้า BTS BRT และขนส่งสาธารณะอื่นๆจะลดจำนวนผู้โดยสารในแต่ละเที่ยวให้น้อยลงเพื่อเพิ่มระยะห่างระหว่างผู้ใช้บริการภายในขบวนรถไม่ว่าจะเป็นรถ ระบบล้อรางเรือทั้งหมดเลยนะครับเพื่อจะลดโอกาสในการแพร่เชื้อโควิด -19 ซึ่งแน่นอนว่าพี่น้องประชาชนที่ใช้บริการจะต้องรอรถนานขึ้นแต่เพื่อความปลอดภัยของท่านและควบคุมอัตราการแพร่เชื้อโรคผมจึงอยากจะขอให้ทุกท่านเข้าใจและให้ความร่วมมือกับเราและหวังว่าผู้ประกอบการขนส่งมวลชนรูปแบบอื่นๆจะตระหนักถึงการป้องกันการแพร่เชื้อและดำเนินการในแนวทางเดียวกันในแนวทางเดียวกันนี้เช่นกันโดยคำสั่งและมาตรการทั้งหมดให้เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับดังนั้นผมจึงขอร้องทุกๆท่านโปรดเข้าใจและให้ความร่วมมือกับมาตรการในการป้องกันดังกล่าวของกรุงเทพมหานคร โดยให้ตระหนักดีว่าเชื้อโควิด -19 อยู่ใกล้ตัวเราหากเราไม่ช่วยกันตัวเราเองคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานหรือเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ที่จะติดต่อด้วยกันทางนั้นนะครับผมขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นว่าพวกเราได้ทำงานอย่างเต็มที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครทุกฝ่ายได้ทำงานกันอย่างเต็มกำลังในการคัดกรองและรักษาผู้ป่วยรวมถึงทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะทุกๆวันไม่หยุดแม้กระทั่งเวลาที่ท่านนอนในยามค่ำคืนท่านนอนแต่คนของเราก็ยังทำงานอยู่สุดท้ายนี้อย่างที่ผมได้พูดทุกครั้งผมเข้าใจดีว่าการใช้อำนาจหน้าที่ที่จะปิดสถานที่ต่างๆจะก่อให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจแต่ผมขอให้ทุกท่านคำนึงถึงคุณค่าของการมีชีวิตเหนือสิ่งอื่นใดการอยู่บ้านของท่านคือการช่วยชาติป้องกันการคุกคามของโควิด -19 เพื่อพวกเราทุกคน